สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ คือเก่านะครับ อยู่บ้านสองคอนครับ ตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ เขมรพูดลาวครับ <laughs> นะครับ วันนี้ก็นะครับ มาดูหน้างานนะครับของเรานะครับผม ตอนนี้ก็กำลังนะครับ สูบน้ำนะครับ ใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ก็มาดูหัวหน้าของเรานะครับ ตอนนี้ก็ลงอยู่ในบ่อแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ หัวหน้า
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ หัวหน้าได้หยังเนาะนี่
ปลาค่อยใหญ่
<laughs> ปลาหยังนะ เย้ ดังบ่ชัด ค่อใหญ่หรืออะไรนี่
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
<laughs>
เม้นพูด
โอ้ เขมรพูดลาว พูดลาวเนาะ ได้ยินแต่ปลาอะไรนี่ ปลาค่อยใหญ่หรือปลาค่อยใหญ่ตัว
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
<laughs> นะครับ หยอกล้อเล่นกับหัวหน้านะครับ ตอนนี้ก็น้องเป๋ของเราก็จะลงกันครับนี่
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ น้องเป๋นะครับ ในช่อง YouTube ของน้องก็ น้องเป๋ รถขุดคนสู้ชีวิตครับ ครับผม
เข้าไปกดติดตามให้ด้วย
วันนี้นะครับ ก็ทางทีมงานก็มาจับปลากันก่อนนะครับ ก็นะครับ รวมกันสี่คนนะครับ มื้อนี้นะครับ
โอ้ย นี่ ฝนตกอีกแล้วนี่
นี่ก็คนขับคันเหลืองนะครับ ก็มาจับปลากันก่อนนะครับผม
ได้มาสี่คน
มื้อนี้นะครับ แห้งแล้วนี่นะครับ โอ้ ปลาก็เยอะอยู่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็มีปลานิลปลาตะเพียนนะครับ เยอะอยู่ประมาณ
ไกลตรง
10-20 กิโลน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าลงไปจับนะครับ ตอนนี้ก็
ตรง
เดี๋ยวค่อยขุดเอานะครับ แห้งแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็มาทำการสูบแต่เช้าเลยนะครับ นะครับ ด้านโน้นนะครับ ที่เราสูบไปใส่ร่องที่ทางเราได้ขุดไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการเก็บน้ำไว้นะครับ ไม่ได้สูบทิ้งนะครับ น้ำรู้สึกว่าหายากมากนะครับ ภาคอีสานของเรานะครับ ดูนะครับ ปีนี้นะครับ อยู่ที่กุดชุมนะครับ ฝนไม่ค่อยตกเลย ดูบ่อนะครับ น้ำขึ้นประมาณเมตรกว่าเนาะ ดูรอยน้ำที่
น้ำจากพื้นขึ้นระวัง
พื้นครับ นี่
เมตรหนึ่งนะครับ
ฝนไม่ตกเลยนะครับ ปีนี้ก็นี่นะครับ มาทำการลอกสระให้มันลึกเพื่อที่จะ ให้น้ำมันซับออกบ้างแล้วก็รองรับน้ำฝนนะครับ ก็จะเก็บกักน้ำฝนหรือว่าน้ำที่ซับออกมานะครับ
เออไปใช้ประโยชน์
รู้สึกว่าปีนี้นะครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับ แต่ทางสุรินทร์นี่น่าจะตกดีนะครับ เพราะว่าที่เราได้ขุดนะครับ น้ำเต็มทุกบ่อเลยนะครับ ปีนี้นะครับ แต่ว่ามาทางนี้นะครับ ถามเจ้าของว่าไม่ค่อยตกเลย ก็เลยเก็บน้ำไม่ได้เยอะนะครับ ได้นิดเดียวนะครับ ดูนี่ครับ น้ำที่เราสูบออกนะครับ จากน้ำเดิมนะครับ ประมาณเม็ดกว่าๆนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ
ปรับไม่ได้
จับได้หรือยังหัวหน้า
ยัง ทำก่อนไม่เอา ปรับไปน้อย
เอาลองจับมาโชว์หน่อยสิปลา
ไอ้ยอดตั้งลูกกระดังตื้อเคยบ้านเลย
เมื่อ ทมๆนะครับเขมรปนลาวนะครับ ก็ อย่าว่ากันเด้อครับ อยู่ให้อยู่นะคือเก่าครับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับ <laughs> นี่ครับรถก็ของเราก็เตรียมจะลงมา หาปลาไหลแล้วนะครับ นี่
ตอนนี้งานไม่ทำครับหาปลาอย่างเดียว
ครับ หาปลาได้ปลาต้มก็โอเคแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ พาทีมงานลุยโคลนก่อนนะครับ
เป็นแปะ มากันเล่นแปะ
หาปลาไหล นะครับ หาปลาไหลต้มก่อนนะครับ
จะไปกิน
นี่นะครับ เยอะ เยอะอยู่นะครับ ปลานะครับ มีปลาตะเพียน ปลานิล ปลาช่อน แล้วก็ ปลาดุก นะครับ
ลาดูคิว
เป็นปลาธรรมชาตินะครับ เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงนะครับ ไหนหัวหน้าจับปลาดูดิ ปลาแล้วน่ะ
ครับยังรับไม่ได้
ตักมาเลย ไหน เอามาให้ท่านผู้ชมชมหน่อย
ให้ผู้ชมลงมาชม
มาจับปลาด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับ
เร็วๆๆๆ
นู่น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 นะครับ
ไปรอบที่ไปเรื่อยนะครับ
ก็หลายอยู่ครับ พอได้กินครับ
จับเกิน
พอได้กิน ไหน
นี่ป้า
ไหนไหนปลาหยังปลาหยัง
มาเล่น
<laughs> นี่ปลา มือหัวหน้าเยืองบัน กินเรียบสู้แมวบางปูน
ปลานี่
นี่ บองเองโอนเองนี่นอกกันไรนากี นี่ขยมนอ ไอ อีเลี้ยวเลี้ยว <laughs> ตอนนี้ก็นะครับ มีเสียงในฟิล์มนะครับปะปนมาบ้างนะครับก็นะครับ เป็นการพากย์เสียงในฟิล์มนะครับ โอ้
ใน
อากาศวันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
แดดเต็มไฟ
นะครับ สงสัยเวลาจะขุดบ่อเมื่อไหร่ก็จะตก
แบบ
เอาตักเอาเลย ปลาดุกปลาดุก
ปัดซิว
แน่
เกิดการจับ
ดูหัวหน้าเราครับจับปลาดุก
หัวหน้าอยากเล่นปลา
นะครับ
ดักข้างกับบ้านเรือกันเลย
แน่
เกยรักนักมามือกับเพลง
ไหนหัวหน้า ยิ้มหน่อยสิหัวหน้า
มันมีแค่นี้ลึกแค่นี้ คือมันลึกกันดี ลึกบอก มันไม่ค่อยมีฝนตกมันแข็ง
ไหนดูดิใหญ่ไหม นะครับปลาดุก ดุกธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับ
อ๋อพอได้ต้มครับพอได้ต้มอ๋อโอเค เดี๋ยวให้หัวหน้าจับขึ้นมาให้หมดนะครับดูด้านนู้นนะครับ
เออมันยังมันเป็นไงที่ยังเกิดจากยังไงวะ
นี่ครับ
เรียกเรื่องมาบ้าง เรื่องดาวต้องเที่ยว
ปลาตะเพียนครับปลานิล
วันนี้ครับ บ้านไกลพกมือตวงห้อง
พอได้ต้มครับ
บ้านตวงแต่
แรกนี่แบบพบไปรอบข้างนะ
บ้านตวงแต่ใบนะ ฉากบ้าไปเตรียมยังมันไป มัดจากตาเลยลาแล้ว
ได้ปลาไหลนะครับต้มเปรตหน่อยนะครับ ได้ปลาไหลแล้วมาโอ้ยต้มเปรตอีก <laughs>
ได้ปลาไหลต้องเปรตเฮ้ยวันนี้
แทนที่จะต้มปลาไหลเนาะไปต้มเปรต จับขึ้นมาเลยหัวหน้า ไหนลองจับปลาไอ้นั่นสักตัวดิ ปลาตะเพียนน่ะเอาลองจับมาดูดิตัวใหญ่ไหม แค่ตัวเดียวมา
มันมาทุ่มขมุกหน่อย
ดังไฟตรงนี้เลยเนาะย่างเนาะ
พอบาทเด้เทียบอะไรมัน
โอ้ย
ลูกอ่ะลูกย่อยยักษ์
นู่นครับนู่นดินแล้วครับ
เออ
น้ำเหลือนิดเดียวนะครับ
ไหนลุน
ดูหัวหน้านะครับ หัวหน้า
ไรลวดบุญเด็ด
เรานะครับ ผู้จัดการนะครับ เป็นผู้จัดการใหญ่
เอ้ยเด็ดว่าแน่
ผู้จัดการใหญ่นี่ฟันยัง งอกไม่หมดเลยนะครับ เหลืออีก2ซี่นะครับ จะงอกหมดนะครับ
รถคุณเหรอ
ไหนหัวหน้าเอามาดู โอ้ มาใกล้ๆดิ
บอดยาวเลย
นี่ครับก็เยอะ
โอ้ตัวใหญ่ครับ
หลายตัวเหมือนกันนะครับ
งานฝ่ามือครับ
ปลาตะเพียน
ไปจับเพียน
นี่ปลานี่เนาะมันเป็นปลาไอตะเพียนไอ้นี่บอก ตะเพียนบ้านเหรอสมัยแต่ก่อนบอกตะเพียนโบราณนะเนาะ
เบียนโบราณ
ใช่ไหม ฮะหัวหน้า
ใช่ใช่เป็นโบราณ
เป็นตะเพียนโบราณไหม
ดูไม่เพียง เราที่จับเปียก
พอได้ต้มครับผม
เอออะไรที่ก็ต้องครับลองไป ดูในลำตัว
หลายตัวได้อยู่ประมาณ20 กิโลครับ ก็ติดตามชมนะครับ ผลงาน เสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ติดตามการจับปลา
นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ลงขุดแล้วนะครับ จับปลา หมดก่อนก็จะได้ลอกเลนแล้วครับ หาปลาไหลต่อนะครับ ก็ ติดตามชมผลงานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม